เดี๋ยว
โอเคนะคะ เริ่มออกมือวงข้างสะโพกค่ะ ข้างสะโพกนะคะ แล้วยกมือขึ้น ลง ขึ้น
ขึ้น
ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง นี่คือมือ ส่วนเท้า เริ่มเท้าซ้าย ย่อก่อนย่อ วางซ้าย ย่อ วางซ้าย ย่อ ซ้าย ย่อ ซ้าย ย่อ ซ้าย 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 ศีรษะเราเอียงไปด้วยค่ะ
อ่า
เดี๋ยวนะคะเอียง
ได้
วางเท้าขวาเอียงขวา
ลงเท้าขวา
วางซ้ายเอียงซ้าย วางขวาเอียงขวา ซ้าย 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 โอเคค่ะ ซ้าย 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 นี่คือท่าที่หนึ่ง ท่าต่อไปมือขวาอยู่ข้างแก้ม มือซ้ายหงายแขนตึง เอียงขวา เอียงข้างที่แตะแก้ม แตะเท้าซ้าย แล้วย่ำเท้าซ้าย หนึ่ง สอง สามแตะขวา
สามแตะ
หนึ่ง สอง สามแตะซ้าย
สามแตะซ้าย
หนึ่งสองสามแตะขวา
หนึ่งสอง
หนึ่ง สอง สามแตะซ้าย หนึ่ง สอง สามแตะขวา หนึ่ง สอง สามแตะซ้าย นะคะ ท่าต่อไปแขนตึงค่ะ ท่าต่อไป หนึ่ง สอง สาม ยกขวา วงข้างหน้าอกซ้าย นะคะ เอามืออย่างเดียวค่ะ มืออย่างเดียว เมื่อกี้จบข้างนี้นะคะ มือซ้ายข้างสะโพก มือขวาจีบคว่ำ มาปล่อยที่หน้าอกทางซ้าย จากนั้นจีบคว่ำค้างไว้ยังไม่ปล่อย มาปล่อยด้านข้าง จีบคว่ำ มาปล่อยวงที่หน้าอกซ้าย แต่มองคนดูนะคะ จีบคว่ำ จีบคว่ำไว้ มาปล่อยวง ขวานะคะ ย่ำเท้า มาที่ยกเท้าขวา ยกขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ จีบ วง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  ค่ะ จีบ ตรงนี้ได้ไหมคะ เอาใหม่ค่ะ มันจะจบข้างนี้ค่ะ จบข้างนี้ จบข้างซ้าย จบด้านซ้าย ยกเท้าขวา เท้าที่ยกข้างขวาวางลง พร้อมกระจีบสองมือ เอียงซ้าย เอียงข้างเดียวนะคะ หนึ่ง สอง สาม ถอยขวา ก้าวซ้าย เอียงขวา หนึ่ง สอง สาม ปล่อยวง ถอยซ้าย ก้าวขวา จีบหนึ่ง จีบสอง วง สาม ถอย ก้าวซ้าย จีบหนึ่ง จีบสอง วง สาม ถอย จีบ จีบ วง ถอย จีบ จีบ วงนะคะ จะเป็นแบบนี้ท่าต่อไป แตะ กำมือสองข้าง เริ่มมือซ้ายหงาย มือขวาคว่ำแตะเท้าขวา 1 2 3 แตะซ้าย 1 2 3 แตะขวา 1 2 3 แตะซ้าย 1 2 3 แตะขวา 1 2 3 แตะซ้าย จบข้างนี้นะคะท่าต่อไป 1 2 3 แตะขวา พร้อมกระจีบขวา 1 2 3 ยกซ้าย 1 2 3 แตะขวา ต่ำค่ะ 1 2 3 ยกซ้าย 1 2 3 แตะขวา 1 2 3 ยกซ้าย ค่ะท่าต่อไป แตะแก้มซ้ายมือขวาถูสะโพกนะคะ แตะขวา 1 2 3 แตะซ้าย 1 2 3 แตะขวา 1 2 3 แตะซ้าย จบข้างนี้นะคะ จบข้างขวา ต่อไปเขย่งเท้า 2 จังหวะ เขย่ง เขย่งตั้งวง 1 2 เขย่ง เขย่งวงขวา จีบซ้าย 1 2 เขย่ง เขย่งวงซ้าย 1 2 เขย่ง จีบ วง จีบ วงค่ะ เขย่ง เขย่ง จีบ วง จีบ วง เขย่ง เขย่ง จีบ วง จีบ วง หมดแล้ว จีบขวา จีบขวา จีบซ้าย ม้วนวง แตะ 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 จีบ จีบ วง แตะ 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 จีบขวา จีบซ้าย ม้วนวง แตะ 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 จีบ จีบ วง แตะ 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 ต่อไปกำมือค่ะ กำมือเหมือนเดิม ท่าเดิม แตะ 1 2 3 4 1 2 3 4 2 3 4 ค่ะ ท่าต่อไปสุดท้ายละเอายังตบมือ 1 2 3 ตบทางซ้าย 1 2 3 จีบวง 1 2 3 ตบมือ 1 2 3 จีบวง ยกเท้าขวา ยกซ้าย พี่พัดเอียง เอียงตามมือ เอียงตามมือค่ะ ตบ ถ้าต่อไปวงซ้ายแตะขวา
หมดก็หล่น
1 2 3 แตะ 1 2 3 แตะ 1 2 3 แตะ หมดเข้าคู่ค่ะ เข้าคู่กัน
เรานั่ง
น้อยนิดหน่อยนิดหน่อยน้อยหน่อย
อ่า
จะต้องมองนี่
ถ้าดึงแตะแตะ
ที่อยู่ต้องมองนี่มา
แตะแตะแตะทางนี้ดูพี่พัด
นั่ง
นั่ง
ตรงนี้ไง
นั่นแหละ
พี่รู้
แล้วก็เอียงนี้ แต่มองคนดู
คุณให้เอียงข้างหน้า
ใช้ ข้างหลังวางเต็ม
ตัวเองดูตรง
เท้าข้างหลังวางเต็มค่ะเท้าซ้ายใช้ไขว้เท้าที่จิกเท้า
เดี๋ยวไป
อ้วนอะไรไม่ได้อ้วนเลย
เท้าเริ่มจิกเท้า
ก็ตัวตรงนั่งคู่ด้วยกันข้างหน้านั่งข้างหลังก็จะดูแต่คู่นั่ง
ใช่ไหมครูใช่ไหมคะ อ้วน
นั่งหน้า
นั่งหน้า
คู่ป๊อกก็นั่งคู่หน้านั่งไงข้างหลังเขาจะได้เห็น
นั่ง
จิกเข้าจิกเข้า
แล้วจี